ส่งภาพถ่ายจาก drone ไปขายใน Shutterstock สามารถทำได้จริงหรือเปล่าครับ เดี๋ยวไปดูกัน สวัสดีครับ จากกฎข้อหนึ่งของ Shutterstock ก็คือว่าเวลาเราจะส่งภาพเข้าไปขายเนี่ย ขนาดของภาพจะต้องมีความละเอียดอยู่ที่ไม่ต่ำกว่า 4 ล้านพิกเซล ซึ่งผมมี drone ตัวนี้ Mavic Air 1 นะครับ ซึ่งมีความละเอียดของกล้องอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซล เดี๋ยวเรามาดูกันว่า กล้อง 12 ล้านพิกเซล จะสามารถส่งภาพเข้าไปขายใน Shutterstock ได้หรือเปล่า แล้วพิสูจน์กฎดูว่า จริงหรือเปล่าที่ว่า 4 ล้านพิกเซล เราถ่ายจาก อุปกรณ์ถ่ายภาพชนิดอะไรก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ไปบิน drone กันเลย
ครับซึ่งเจ้าตัว Mavic Air ที่ผมได้มานี้นะครับ มีความละเอียดของกล้องที่สามารถถ่ายภาพได้อยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลครับ และก็สามารถบินได้ไกลถึง 4-6 กิโลเมตรเลยนะครับ การควบคุมการบินจะควบคุมผ่านรีโมทคอนโทรลนะครับ สามารถที่จะมองกล้อง ที่เราจะถ่ายภาพนะครับ ผ่านจอโทรศัพท์ได้เลยนะครับ การขึ้น Take Off แล้วก็การจอด ควบคุมโดยระบบดาวเทียมทั้งหมดนะครับ ซึ่งสามารถที่จะ ลงจอดได้แม่นยำและปลอดภัยมากครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการขึ้นบินถ่ายภาพกันครับ ไปดูกันเลย ครับสำหรับบรรยากาศในการขึ้นบินวันนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะมีเมฆหมอก หรือว่าเมฆไม่ใช่เมฆหมอกนะเมฆควันเลยครับ เชียงใหม่ช่วงนี้ ลำบากมากครับในการขึ้นบิน แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาในการถ่ายภาพนะครับ เพราะว่าเราต้องเอาภาพมาทำในคอมพิวเตอร์อยู่แล้วครับ แต่ว่าการบินในรอบนี้ก็คือฝุ่นควันนี่ค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่าเป็นหน้าแล้งของเชียงใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าเขาเผาอะไรกันนักหนา ก็ดูจากท้องฟ้านะครับโอ้โห มืดไปหมดเลยครับ โอเคครับ เรามาดูบรรยากาศของการบินไปเรื่อยๆแล้วกันครับ ครับหลังจากที่เราถ่ายภาพเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอาตัว drone นี้มาโหลดภาพลงในจอคอมพิวเตอร์ครับ โดยภาพทั้งหมดที่ผมถ่ายมาก็มีอยู่หลายภาพนะครับ รวมทั้งภาพวิดีโอด้วยนะครับ แต่ใน part นี้เราจะส่งแค่ภาพที่เป็นภาพถ่ายอย่างเดียวนะครับ ภาพที่ได้เราก็จะเอาไปตกแต่งใน Photoshop อีกทีหนึ่ง เพื่อที่จะทำภาพให้สวยงาม และก็สามารถที่จะคัดภาพก่อนส่งครับ สำหรับภาพที่ เราตกแต่งแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะคัดมาแค่ 2 ภาพเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการทำคลิปครับ ก็คือภาพนี้นะครับเป็นภาพ มุมบนของทุ่งนา ที่ค่อนข้างที่จะเป็นมุมถ่ายที่สูงนะครับ แล้วก็มีหมู่บ้านอยู่ด้านบนนิดๆนะครับ ให้ติดขอบเฟรม แล้วก็อีกภาพหนึ่งที่ ผมคัดมาครับ ก็จะเป็นภาพ ใกล้เข้ามานิดนึงนะครับ ภาพมุมสูงแต่ก็ต่ำกว่าเมื่อกี้นิดนึง แล้วก็จะมีบ้านอยู่หลังนึง อยู่ทางมุมซ้ายของภาพ ครับต่อไปเดี๋ยวผมจะลองส่งภาพทั้งสองภาพนี้เข้าไปขายใน Shutterstock ดูนะครับ เพื่อเป็นการ test ว่า drone สามารถที่จะถ่ายภาพแล้วส่งขายใน Shutterstock ได้หรือเปล่าครับ ครับโดยทั้งสองภาพที่ผมส่งไปนะครับ ผมก็ให้คำอธิบายภาพเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือ Rice Field on Top in Thailand นะครับ ไปดูว่า คำอธิบายภาพและก็การส่งภาพเข้าไปผลจะออกมาเป็นยังไงกันครับ ครับสำหรับผลของการส่งภาพก็ออกมาแล้วนะครับ ก็คืออนุมัติ 1 ภาพแล้วก็ไม่อนุมัติ 1 ภาพสำหรับภาพที่อนุมัติแล้วเป็นภาพที่ top view ด้านบนนะครับ เป็นภาพไร่ของนาข้าว ส่วนภาพที่ไม่อนุมัตินะครับ ก็คือเป็นภาพนาข้าวแล้วก็มีบ้านอยู่ด้านซ้าย ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูเหตุผลกันว่าทำไมเขาถึงไม่อนุมัติภาพนี้นะครับ เหตุผลที่ไม่อนุมัติก็คือชื่อของภาพนี่นะครับ จะไม่ตรงกับภาพเท่าไหร่เขาแจ้งมาอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าในภาพนี้มันเป็นภาพที่มีบ้านอยู่ตรงทุ่งนาด้วยนะครับ แต่คำอธิบายภาพเราแจ้งไปว่ามันเป็นทุ่งนานะครับ ก็คือ rice field อย่างเดียว ซึ่งมันก็ไม่ตรง ดังนั้นเราก็จะเอาภาพนี้ไปแก้เพื่อที่จะส่งใหม่ ส่วนภาพที่ผ่านการอนุมัติแล้ว เราก็รอรับการโหลดและก็การซื้อจากลูกค้าของ Shutterstock ต่อไปครับ ง่ายๆครับ
เห็นไหมครับว่าการส่งภาพเข้าไปขายไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อะไรก็สามารถที่จะถ่ายภาพส่งภาพเข้าไปขายได้ ขอเพียงว่า พิกเซลของภาพมากกว่า 4 ล้านพิกเซล ซึ่งในการส่งภาพจาก drone ภาพบางภาพที่ไม่ผ่านไม่ได้เกี่ยวข้องกับพิกเซลของภาพ แต่เกี่ยวข้องกับคำอธิบายภาพ ดังนั้นเราออกไปถ่ายภาพโดยใช้ drone และอุปกรณ์อื่นๆ ในการส่งขายให้กับ Shutterstock เพื่อสร้างรายได้ให้กับเราอีกหนึ่งกระเป๋า หากคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ